เหมือนเราเนี่ยครับสมมุติเรากู้ ออมสินไว้อยู่แล้ว นะแสนหนึ่งหรือสองแสนเสร็จแล้วเราจะไปกู้อีกแบงก์หนึ่งเนี่ยปรากฏว่าแบงก์เนี่ยนะครับ ให้ระเบียบดีว่ามันต้องมีคนค้ำ มันถ้าเราสามารถกู้ผ่านได้มันก็จะเป็นคนละเรื่องกันครับมันไม่เกี่ยวกับสัญญาเก่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องไม่มีคนค้ำเนี่ย ผมว่าอันนี้มันง่ายอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นคนทุกคนสามารถเข้าถึงได้นั้นที่สภาเสนอมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าคนที่เคยกู้อยู่แล้วนะครับทีแรกเนี่ยคุยกันไว้ในอนุกฎหมายบอกว่าจะต้องชำระมาแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแต่ผมคิดว่าถ้าเราจะกู้ให้เร็วเนี่ยถ้าเราต้องไปตรวจสอบอีกว่าคนนี้เคยส่งเงินมาแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งมันจะใช้เวลามากนะครับนั้นผมคิดว่าข้อนี้นะครับถ้าท่านจะประชุมอนุกองทุนอีกรอบหนึ่งก็ได้แล้วก็ตัดข้อผมว่ามีข้อแตกต่างกันอยู่ข้อนี้ข้อเดียวนั่นเอง ส่วนเรื่องคนค้ำผมคิดว่ายังไงแล้วแต่มันต้องไม่มีคนค้ำครับมันคนละแบบกันครับเพราะฉะนั้นเงินหมื่นหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าคนพิการเนี่ยถ้าจ่ายนะครับ ถ้าปีเดียวเนี่ยแปดร้อยกว่าบาทเองผมว่าไม่ไม่ได้ยากนะครับยิ่งท่านบอกว่าท่านยิ่งเป็นห้าปีเนี่ยไม่กี่ร้อยบาทเนี่ยผมว่าคนพิการไม่กล้าที่จะเอาศักดิ์ศรีตรงนี้นะมาเสี่ยงเงินหมื่นเดียวหรอกครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าท่านรีบอนุมัติหมื่นหนึ่งให้รวดเร็วท่านจะได้ใจคนพิการทั่วประเทศเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระเบียบขั้นตอนที่เราเสนอไปสี่ขั้นตอนนี่มันง่ายเลยหนึ่งออนไลน์ถ้าท่านบอกว่าออนไลน์ท่านทำเรียบร้อยแล้ว ผมคิดว่าอันนี้ข้อดีนะครับถ้าเราอนุมัติบอร์ดชาติเสร็จปุ๊บพอสิบห้า สิบหกท่านใช้ได้เลยผมว่าอันนี้มันจะมันจะจบเลยท่านจะได้ใจตรงนี้ได้มากนะครับนั้นมันมันจะรวดเร็วผมว่า สองแสน คนไม่ได้เยอะครับ นะครับแล้วยิ่งถ้าท่านถ้าเราทำออนไลน์เนี่ยนะครับเราก็คือถือหลักเลยใครมาก่อนได้ก่อนนะครับผมคิดว่าคนที่เดือดร้อนหมื่นนึงเนี่ยตอนนี้เขารอจ้องอยู่แล้วนะครับเพราะเราก็เราก็ไม่รู้ระเบียบมันคืออะไรแต่เราก็บอกคร่าวๆแล้วว่าหนึ่งไม่มีคนค้ำนะครับแล้วก็หมื่นหนึ่งก็ พอพอเม้นไปจ่ายที่เมษาปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้จะต้องอยากฝากท่าน อธิบดีที่หนึ่งก็คือว่าในคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยนะครับไม่มีใครไปตอบเลยนะครับอยากให้ทางสื่อฝั่งสื่อสารเนี่ยเข้าไปตอบเขาด้วยนะครับเพราะมันเหมือนกับว่าเขาอะ โพสต์ลงมาคอมเมนต์มาเฉยๆแต่ไม่มีใครไป พูดคุยกับเขาเลยนะครับ มันผมว่าคิดว่าเหมือนตรงนี้ถ้าถ้าเอาเกณฑ์ของที่สภาส่งไปให้เนี่ยผมคิดว่าจะรวดเร็วครับขอบคุณมากครับ